สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยค่ะ อาการคิดเยอะเนี่ยคิดวนไปวนมาจนแบบปวดหัวไปหมด โดยเฉพาะยุคนี้เลยนะคะ ข้อมูลมันเยอะจริง ๆ
ใช่เลยครับ ยุคข้อมูลท่วมท้นนี่ตัวดีเลยเราก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมาครับ ทั้งจากบทความรีวิวจริง ๆ บน Lemon 8 บน TikTok ก็มีเยอะเลย ที่พูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ เลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะของคุณบาบะเคสุเกะ
อ๋อ เล่มดังเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีแนวคิดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันด้วย เช่น เลิกคิดเยอะแล้วทำทันทีอะไรแบบนี้ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญ แล้วก็เทคนิคที่น่าสนใจที่พอจะเอาไปใช้ได้จริง มาดูกันว่าจะช่วยให้เราแบบคลายกังวลลงได้ไหม ใช้ชีวิตเบาสบายขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากตัวปัญหาเลยดีไหมคะ จากที่ดูดูมาเนี่ย ลักษณะของคนที่เรียกว่ามนุษย์คิดเยอะที่เห็นบ่อยๆ เลยก็คือกังวล กังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิด หรือไม่ก็เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องตัดสินใจนี่แหละค่ะ ตัดสินใจไม่ได้สักที แล้วก็อันนี้คลาสสิกเลย ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา ฟังแล้วแบบเหนื่อยแทนเลยนะคะเนี่ย
เป็นเรื่องที่ใช่ครับ หลายคนสะท้อนมาตรงกันมาก ๆ เลยในแหล่งข้อมูลที่เราสำรวจมา คือมันไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่มันส่งผลกับความสุขเราโดยตรงเลยสุขภาพจิตด้วย
จริงค่ะ
จะเห็นเลยว่ามีหลายโพสต์มากที่แชร์ประสบการณ์หรือรีวิวหนังสือเล่มนี้กันแบบจริงจังเลยครับ
แล้วแก่นหลักๆ ที่หนังสือเลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ หรือแนวคิดทำนองนี้พยายามจะบอกเราคืออะไรหรอคะ แค่แบบบอกให้หยุดคิดไปเลย มันทำได้หรอคะ
ไม่เชิงว่าให้หยุดคิดแบบหักดิบนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองมากกว่า หัวใจสำคัญเลยคือเรื่องการยอมรับตัวเอง แล้วก็การหยุดเปรียบเทียบครับสองอย่างนี้มันไปด้วยกัน
อืม
แหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่ชี้ว่าไม่ใช่แค่เลิกมองคนอื่นนะ แต่ให้ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเราเองด้วย อันนี้จะคล้าย ๆ กับแนวคิดญี่ปุ่นที่เรียกว่าวาบิซาบินะครับ คือการเห็นคุณค่าในความไม่ perfect
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะ คือมันลึกกว่าแค่เทคนิคผิวเผิน แต่เป็นการปรับทัศนคติจากข้างในเลย
ตรงประเด็นเลยครับ แล้วมันก็จะไปเชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งของญี่ปุ่นเหมือนกันคือโชกะไนที่แปลว่าการยอมรับในสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ
พอเรายอมรับได้มันก็ช่วยตัดวงจรความกังวลกับเรื่องที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆในหนังสือเขาก็จะแบ่งเนื้อหาเป็นส่วนๆด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็มีเรื่องการเป็นตัวเอง ความสัมพันธ์ การใช้ชีวิต การทำงานอะไรแบบนี้ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าจะเอาไปปรับใช้ในแต่ละด้านได้ยังไง
มีอีกประเด็นที่เห็นจากแหล่งข้อมูลพวก 8 ข้อคิดอะไรพวกนี้นะคะ ที่น่าสนใจคือการลดความซับซ้อนลง โฟกัสเฉพาะเรื่องที่มันสำคัญจริง ๆ อันนี้ดูจะช่วยไม่ให้เราหมดแรงไปกับเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ
แน่นอนครับ พอใจเราไม่ฟุ้งไปกับเรื่อง108,009เนี่ย เราก็จะมีแรงมีสมาธิไปจัดการเรื่องที่มันสำคัญจริง ๆ ได้ดีขึ้น ทีนี้มาถึงเรื่องการลงมือทำกันบ้างดีกว่าครับ มีเทคนิคอะไรที่แบบพอจะเริ่มทำตามได้ง่าย ๆ บ้างครับ
เรื่องที่พูดถึงเยอะมาก ๆ เลยนะคะ คือการอยู่กับปัจจุบันหรือ mindfulness เนี่ยค่ะ เห็นทั้งในบทความทั้งในคอมเมนต์ต่างๆ เลย
ใช่ครับ ใช่ mindfulness หรือการฝึกสตินี่สำคัญมาก คือการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตลมหายใจ หรือกิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันช่วยดึงเราออกจากความคิดเรื่องอดีตอนาคตได้ดีมากเลยครับ
จริงค่ะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดเลิกคิดเยอะแล้วทำทันทีที่เห็นใน TikTok บ่อยๆเหมือนกันนะครับ
ใช่เลย นึกออกเลยค่ะ บางทีการที่เราจมอยู่กับความคิดนานๆ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนาะ การลุกไปทำอะไรสักอย่าง ถึงมันจะเล็กน้อยก็ตาม มันช่วยเปลี่ยนโฟกัสได้จริง ๆ นะคะ เหมือนที่บางคอมเมนต์ใน Lemon 8 บอกว่า แค่เริ่มเขียน journaling ระบายความคิดออกมาก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว
เป็นแบบนั้นเลยครับ การลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นการทำลายวงจรความคิดฟุ้งซ่านได้ดีเลย นอกจาก journaling ที่ว่ามาแล้ว ก็มีเทคนิคอื่นๆ ที่คนแชร์กันเยอะนะครับ อย่างเช่น เปลี่ยนอิริยาบถไปเลย หรือหากิจกรรมอื่นทำทันทีที่รู้ตัวว่า เอ๊ะเริ่มคิดวนอีกแล้ว
อือหือ
หรือการฝึกมองหาแง่บวกในเรื่องต่างๆ หรือแม้แต่การฝึกพูดคำง่ายๆ อย่างช่างมัน กับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ซึ่งจริง ๆ ก็คือการเอาหลักโชกนัยมาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละครับ
การพูดว่าช่างมันนี่ดูเหมือนง่าย แต่ฝึกบ่อยๆ คงช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็มีการตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่ทำสำเร็จได้จริง อันนี้เหมือนช่วยสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะ
ถูกต้องเลยครับ พอเราทำอะไรเล็กๆ น้อยๆสำเร็จ มันก็เกิดความรู้สึกดีๆ เป็นเหมือนเชื้อเพลิงเล็กๆ ให้เราไปต่อได้ ซึ่งผลลัพธ์โดยรวมที่หลายคนได้รับจากการปรับมุมมอง แล้วก็ลองใช้เทคนิคพวกนี้นะครับ ตามที่สะท้อนกันมาในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันก็คือจิตใจมันสงบลง ความเครียดลดลง มีความสุขง่ายขึ้น รู้สึกว่าชีวิตมันเบาสบายขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือตัดสินใจอะไรๆได้ดีขึ้นด้วยครับ
โอ้โห ฟังดูดีมากๆ เลยค่ะ สรุปได้ว่ากุญแจสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามไปห้ามความคิดนะคะ แต่อยู่ที่การจัดการความคิดเราอย่างเข้าใจ แล้วก็ต้องควบคู่ไปกับการลงมือทำจริง ๆ ด้วย เพื่อให้ชีวิตมันเดินหน้าต่อไปได้ อย่างที่ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่เราคุยกันมายืนยันตรงกันเลย
ใช่ครับ มันคือการหาจุดสมดุล ระหว่างโลกข้างในคือความคิด กับโลกข้างนอกคือการกระทำนั่นเองครับ พอเราปรับสมดุลตรงนี้ได้ชีวิตมันก็จะเบาสบายขึ้นจริง
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแง่มุมดีๆ เกี่ยวกับการรับมือกับความคิดเยอะๆ กันไป พอสมควรเลยนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ขอฝากคำถามชวนคิดไว้สักนิดนึงแล้วกันค่ะว่า นอกจากการปรับความคิดแล้ว มีการกระทำเล็กๆ อะไรบ้างที่เราสามารถเริ่มต้นได้ทันที เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิด ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ